สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกสำหรับมือใหม่นะครับก่อนที่จะไปกระโดดเชือกเนี่ยผมอยากจะแนะนำมือใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมในเรื่องของการปรับเชือกให้เหมาะกับความสูงของเรานะครับแล้วก็วิธีการปรับเชือกโดยไม่ต้องตัดและก็มัดเชือกแบบไม่ต้องตัดนะครับก่อนที่จะไปกระโดดเชือกนะครับมือใหม่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีนั่นก็คือเชือกนะครับผมเชือกเนี่ยมีหลายยี่ห้อมีหลายรุ่นมากๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใช้ พี วี ซี ห้า มิลในการกระโดดนะครับทุกๆคลิปเลยนะครับผมแต่จะเป็นอีกสีนึงนะครับผมก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ พอเราสั่งเชือกมาแล้วนะครับความยาวของเชือกโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร จนถึง สาม เมตร หรือ สาม เมตรกว่านะครับเพราะว่าทางโรงงานเนี่ยจะต้องทำมาเผื่อความสูงอยู่แล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบอัพขึ้นไปนะครับความสูงจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเลยนะครับผมอ่ะพอเราได้เชือกมาแล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับสำหรับมือใหม่เลยเนี่ย เราก็เหยียบนะครับเชือกไว้เท้าเดียวแบบนี้นะครับผมเชือกเนี่ยจะอยู่บริเวณเหนือหน้าอกขึ้นมานะครับหรือถึงคอเลยนะครับบางเส้นครับเพราะว่าเชือกตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนั่นเองเนาะพอเราเหยียบแล้วเนี่ยเชือกมันเลยมันเลยตำแหน่งที่ผมจะใช้กระโดดครับส่วนตัวชอบใช้กระโดดบริเวณนี้นะครับผมเชือกมันจะเหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ ในลักษณะของการกระโดดของผมอ่ะผมจะถือเชือกไว้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมดังนั้นผมจะให้อยู่บริเวณช่วงใต้หน้าอกลงมาเล็กน้อยนั่นเองนะครับสำหรับเชือกตัวนี้เนี่ยแล้วก็หลายๆตัวนะครับผมจะมีวิธีการปรับเชือก ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นกริปล็อกนะครับผมดังนั้นเราก็ดึงกริปลงมาแบบนี้นะครับดึงลงมาทั้งสองอันเลยนะครับผมไม่อยากให้เชือกเหลือเยอะ อ่ะเราลองวัดแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปตัดนะครับแนะนำเลยมือใหม่เนี่ยจะตัดเชือกไปเลยพอมันสั้นแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขได้ยากนะครับผมสิ่งหนึ่งที่จะแก้ไขได้นั่นก็คือสั่งซื้อเชือกใหม่นั่นเองครับทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากให้เชือกมันเหลือเยอะนะครับผมก็จะดึงลงมาเล็กน้อยพอดึงลงมาแค่นี้เราลองมาวัดเชือกดูอีกหนึ่งครั้งอ่าเชือกต่ำลงมา ต่ำลงมาก็คืออยู่ช่วงบริเวณกลางหน้าอกไม่จำเป็นต้องดึงตึงมากนะครับดึงแค่พอตึงพอนะครับแบบนี้เรารู้สึกว่ามันยังยาวไปนะครับผม วิธีที่สองนะครับผมของการปรับเชือกนั่นก็คือการมัดนะครับผมก็ทำแบบนี้เลยนะครับ วนหนึ่งรอบครึ่งนะครับผมแล้วก็สอดเชือกเข้าไปตรงช่องนะครับเชือกก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆเลขแปดนะครับแบบนี้ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ อย่าไปหงุดหงิดกับการปรับเชือกนะครับเพราะว่าการปรับเชือกแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราปรับได้แล้วเนี่ยแล้วเราสามารถกระโดดได้แบบต่อเนื่องเนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นความยาวแบบที่เราสามารถทำได้ทุกๆเส้นเลยนะครับผมอ่ะ พอเราปรับด้านบนเสร็จแล้วแล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเชือกก็จะอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการพอดีนะครับแบบนี้ อ่ะคราวนี้ได้เชือกแล้วพอเราปรับได้แล้วเนี่ยมือใหม่หลายๆคนเป็นกันมากนะครับผมนั่นก็คือการกระโดดในลักษณะที่ผิดนะครับผมผิดในที่นี้คือมีโอกาสบาดเจ็บแล้วก็ ค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับผมดังนั้นการที่เราจะเริ่มกระโดดเชือกเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมที่เป็นมือใหม่นะครับกระโดดขึ้นลงตรงๆในแนวดิ่ง ขึ้นลงตรงๆเลยแบบนี้เลยนะครับผมก็คือจำขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ สังเกตง่ายๆครับเชือก เส้นผ่าศูนย์กลางแค่ห้ามิลลิเมตรนะครับดังนั้นไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงไม่ได้เส้นใหญ่เท่าแขนเพราะว่ามันเล็กกว่ามากไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงนะครับก็กระโดดขึ้นลงตรงๆแบบนี้ เริ่มจากการฝึกกระโดดตัวเปล่านะครับห้าครั้งสิบครั้งหรือยี่สิบครั้งกระโดดไปก่อนเพราะมันยังไม่ยากนะครับกระโดดตัวเปล่าไปจนชินพอชินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่ม step ต่อไปนั่นก็คือการฝึกหมุนเชือกมือเดียวพร้อมกับการกระโดดไปด้วยนะครับแบบนี้ ผมจะใช้การฝึกหมุนเชือกมือเดียวใช้สอนลูกศิษย์หลายๆคนนะครับผมเพราะว่าเชือกส่วนใหญ่จะติดเท้าเนี่ย ไม่สั้นไปไม่ยาวไปก็จะติดเรื่องนี้แหละครับในการไม่หมุนเชือกนั่นเองมือและเท้ามันไม่สัมพันธ์กันเพราะเราไปโฟกัสที่เท้าปั๊บ แขนเราหรือข้อมือเราจะหยุดหมุนนะครับผมอ่ะคราวนี้เราก็ฝึกหมุนเชือกมือเดียวแบบนี้ อ่ะดูด้านข้างครับฝึกหมุนเชือกมือเดียวแบบนี้แล้วก็ฝึกซ้ายสลับขวานะครับแบบนี้ตรงๆ แค่นี้เองนะครับผมพอเราได้แล้วเนี่ย step สุดท้ายนะครับผมก็สามารถเข้ากับรอบเชือกได้เลยนะครับการเข้ากับรอบเชือกเนี่ย มือใหม่จริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีความทนทานนะครับผมก็จะกระโดดได้น้อยแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยไวและเชือกก็จะติดเท้ายังจับจังหวะไม่ได้นั่นเองครับผมแนะนำให้ฝึกห้าครั้งสิบครั้งแล้วหยุดก่อนนะครับผมตัวอย่างผมจะกระโดดห้าครั้งแล้วหยุดนะครับก็เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าเรากระโดดได้เนี่ย ก็หยุดไปก่อนนะครับทำแบบนี้วนสักห้ารอบสิบรอบพอมันได้แล้วเราค่อยเพิ่มจำนวนนะครับรอบนี้เราอาจจะเป็น สิบครั้งเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอไม่ได้สิบครั้งแล้วเนี่ยเราค่อยแบ่งเซตนะครับอาจจะเป็นเซตละสิบครั้งห้าเซตนะครับผมฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะครับพอเราชำนาญมากยิ่งขึ้นจำนวนรอบเชือกของเราเนี่ยก็จะได้จำนวนที่มากขึ้นแล้วก็เวลาการกระโดดเนี่ยเวลารวมทั้งหมดก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ อย่างที่บอกว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการดีดส้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการกระโดดแล้วงอเข่านะครับแบบนี้ไม่ควรทำนะครับผมก็พยายามฝึกตัวเปล่าให้ชินนะครับฝึกตัวเปล่าให้ชิน อย่าขี้เกียจในการฝึกเริ่มแรกนะครับผมเพราะว่าถ้าเราฝึกแบบผิดๆไปตั้งแต่แรกเนี่ยร่างกายของเราก็จะจำแล้วเราก็จะกระโดดแบบนั้นไปเรื่อยเราจะเหนื่อยมากกว่าที่เรากระโดดแบบถูกต้องนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปหลังจากนี้ด้วย สำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.